โอ้ย
นี่
เฮ้ยเหมือนดูออก
คนนี้คือใคร
ใครอ่ะ
เหมือนดูออกนะ
รับมาก่อน
ไม่รู้
ไม่เหมือนนะ
รับมาก่อนคนนี้คือ
พี่เนทพี่เนท
ใครอ่ะ
ใคร
เหรอเฮ้ยมองก็ใช่นะ
โอ้ ไม่ใช่เหรอเตอร์เปล่า
เตอร์
เตอร์เหรอไม่ใช่นี้
ทำไมเขาจำหน้าเพื่อนเขากันไม่ได้อ่ะ
หรือว่าเป็นหนูหรือเปล่า
ไม่ เจ้าของรูปอะยังจำได้หรือเปล่า
โอ้นั่นเปลี่ยนไปเยอะนะ
เออเจ้าของรูปจำตัวเองได้ไหม
อันนี้ใคร
อันนี้ใคร
พี่เนท
เอาจริงๆป่ะถ้าไม่มีประโยคอันนี้ใครเมื่อกี้ไม่มีใครจับโปะเราได้ละ
มาอ๋อไม่มีใคร อ่ะคือมันน่ารักเกินไปก็เลยไม่รู้ว่า
พี่เปลี่ยนเลยครับพี่เปลี่ยน เปลี่ยนเถอะ
อันนี้คือรูปของเน็ต
ใช่พี่
ขอสามคำให้กับรูปของเน็ตรูปนี้หน่อย
ไม่น่าโตไม่น่าโต
เน็ตพี่ดาวขอสามคำ
สามคำ
น้องเน็ตครับ
พี่ดาวอยากรู้ว่าทำไมถึงคิดว่ารูปนี้เด็ด
ครับ จริงจะบอกว่าคือถ้าใครเห็นรูปเนี้ยก็น่านึกถึงเน็ตเลยเพราะว่าจริงๆเน็ตเป็นคนที่แบบแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตครับผมคือเหมือนกับเป็นคนทะเล้นขี้เล่นแล้วก็แบบร่าเริงครับผม
หรอ แล้วก็เป็นเด็กติดอมข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ไม่ได้อมครับอาจจะกลืนอยู่ก็ได้ตอนนี้พี่
เออแต่เดี๋ยวพี่ดาวงงว่ารูปนี้คืออะไรเขาแปะทองคำเปลวไว้ตั้งแต่ต้นหรือว่ามันเป็นอะไร
อ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่คือ
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าพี่ดาวนึกว่า
อ้าวเหรอ
เออ
นึกว่าจอมันพังไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแบบกล้องสมัยก่อนไงมัน
เอากล้องสมัยก่อน
อ๋อ
แบบมันไม่ได้แบบเป็นแบบ เหมือนสมัยนี
ผมนึกว่าจอพัง
้
เป็นกล้องฟิล์ม
ใช่ครับกล้องฟิล์ม
เออพี่ดาวอยากรู้ตอนเด็กๆเราเป็นเด็กแบบไหน
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับน่ารัก
อ่า อ่า
พี่หยุดก่อน
โอ้ยลืมลืมว่ามันนั่งยาก
เอาพี่พี่มองไม่น่ารักหน่อยครับ
น่ารักดีน่ารักดี
น่ารักดีตอนเด็กแล้วตอนนี้ล่ะ
เออตอนนี้ผมน่ารักไหมครับ
ครับอย่าทำหน้า
น่ารัก
น่า รักแบบกัดฟันกัดปาก
ไม่น่ารักครับน่ารัก
เออ คิดว่าตอนเด็กๆเขาเป็นคนยังไงใครอยากพูด
ผมครับ
อ่ะ
เฮ้ย ดูแล้วจากแว็บแรกรู้เลย
ว่า
ชอบกินข้าวผัดตั้งแต่เด็กครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันนี้คือเป็นในจานอ่ะคือเป็นข้าวผัดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิเหรอ
นี่เรานั่งข้างๆปะเนี่ยเรานั่งข้าง
ใช่หรอ ใช่เราคือ
หรือว่ามือนั่นเป็นมือนัดเหรอนั่นมาก่อนการปะเนี่ย
เราคือดูจากหน้าพี่เดชที่เคี้ยวข้าวอ่ะ
ไม่นัดเรานัดเป็นคนถ่ายไม่เหรอ
ไม่
นัดเกิดยังตอนนั้นนัดเกิดหรือยัง
ตอนนั้นนะ
เอายัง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 
นัดเกิดหรือยัง
เราเป็นตัวละครลับเหรอ
เป็นนางขอรับ
ใช่แต่แบบ
แล้วทุกวันนี้เขายังชอบกินข้าวผัดอยู่ปะ
ทุกวันนี้โอ้โหหลายเมนูใหม่เพิ่มมาเยอะมากครับ
ไม่แต่จริงๆอ่ะทุกวันนี้ผมไม่ชอบข้าวผัดที่สุดนะครับ
อ่า
ใช่เพราะคือไม่ชอบไม่ชอบที่สุดข้าวผัด
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะไม่ชอบไม่กิน
ไม่ตอนเด็กเลือกไม่ได้
อ๋อ
ก็บังคับกิน
อ๋อที่ยิ้มนี่คือไม่ใช่อร่อยเหรอพี่
เออ ไม่ได้อร่อยไม่ชอบคือ
แบบแม่หนูไม่กิน
อ๋อ
จริงๆไม่ชอบข้าวผัด
แล้ว
คิดว่าตอนเด็กๆกับตอนโตมีอะไรต่างกันมากที่สุดขำแบบ
จริงๆก็ไม่ต่างเพราะจริงๆโตแต่ว่าก็ยังทำตัวเป็นเด็กอยู่ครับผมใ
อ่
ยังน่ารักอ
ช่
า
ยู่
แต่ว่าถ้าโตแล้วนะความคิดโตขึ้นอย่างนี้ใช่
อ่า
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ